Hello?
พร้อมครับ
ขอให้ทายถูกครับปรบมือกับเตตะวันครับ
ครับ
ก็ขึ้นชื่อว่าความรักความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน
ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักเพิ่งรู้ว่ารักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย
ร้องดีด้วยอ่ะ สูงมากนะ
สุขก็เพราะรักเศร้าก็เพราะรักเจ็บก็ต้องจากไม่อยู่ก็ฝืนใจ
ห่างกันแสนไกลโกรธยังฝังใจ แต่ไม่รู้ทำไมตอนจบได้รักกัน
เรื่องราวจบลงด้วยดีอยู่ในนิยายเรื่องเก่าเรื่องจริงจบลงอย่างไรใครจะรู้
ก็ขึ้นชื่อว่าความรักความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักเพิ่งรู้ว่ารักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย ใครจะบอกได้ว่าเราควรหยุดพักหรือไปต่ออย่าท้อถ้าเธอทำดีที่สุดแล้ว ที่ความรักนั้นจะเป็นของเธอ
ก็ขึ้นชื่อว่าความรักความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอนใจมันอ่อนแอแพ้ความรักก็รู้รักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย ใครจะบอกได้ว่าเราควรหยุดพักหรือไปต่ออย่าท้อถ้าเธอทำดีที่สุดแล้ว ที่ควา มรักนั้นจะเป็นของเธอ
คำใบ้ตรงมากเลย
เฮ้ยคำใบ้ง่ายเลย คำใบ้แรกครับ สามหนุ่มสามมุม
พี่นิกกี้เหรอ นี่ทำเป็นหน้านิ่งกันเพราะมันตรง
ไม่ตรงเลย
ไม่ตรงเลยเหรอ
พี่เรียกเขาว่าพี่แล้วเมื่อวานเพิ่งเจอกันเพราะว่าเล่นเป็นแบบคนในออฟฟิศเดียวกันเลย
เยอะไปเยอะไปเยอะไปเดี๋ยวเขารู้
เฮ้ยทำไงดีอะ
คิดว่าไงบ้างลองวิเคราะห์ดู
อายุไม่เกิน35น่าจะประกอบอาชีพเป็นนักแสดง ผมจะดู reaction อยู่ตอนนี้
ไอ้นี่จับโกหก ให้พวกเราบอกใบ้ก่อนแล้วกันนะ
โอเค
โอเค
สุดใต้ต่ำต่อ
คิดอย่างนี้เหมือนกันว่ามันต้องอยู่ในตึกเจ็บ
ครูสลาตามมาอีกแล้วข้อนี้
สวัสดีครับครู
เขาร้องเพลงได้หลายแนว
ร้องเพลงได้หลายแนว
หลายแนว
มาก
โกหกสองคนเนี้ยโกหก
หนูหาว่าพี่ตบกันเหรอคะ เอาไง
อันนี้เด็กสร้างพี่อย่ามีเรื่อง
โอเคขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
เด็กสร้างเด็กสร้าง
โอเคไหนอยากฟังความจริง
เขาร้องลูกทุ่งได้แนวเดียว
ไปโกหกเขาทำไมอ่ะ สงสารพี่เขาพี่การผมไม่คิดว่าเขาจะมานะครับพี่ไม่มีงานถ่ายละครเหรอครับ
นี่บอกเป็นนักร้องลูกทุ่งนี่บอกเลยพูดง่ายๆคือสายนักแสดงที่มีละครเยอะมาก
แล้วตอนนี้เขาเพิ่งแต่งงานด้วย
แต่งงานไปแล้ว
แต่งงานไป
เพิ่งรู้ว่าลูกชายเล่นละครเก่งมากนะลูกนะ ย้อนกันไปย้อนกันมา
ได้แม่มันมาเยอะ
เป็นคนหน้าตาดีหนึ่งนะ
ครับ
สองคือคำใบ้สามหนุ่มสามมุมน่ะเป๊ะเลย
มาก พี่แชมป์ว่าไป
เนียบแล้วกัน เนียบแล้วก็เสื้อเนี่ยก็เป็นยุคเนี่ยคล้ายๆกัน
เสื้อยีนเป็นเสื้อยีน
เสื้อยีน
พี่ไทยเชิญครับ
เอาเรื่องจริงไหมยังไม่รู้จักเลย เอางี้พี่ไม่รู้จักเขาเลยแต่รู้จักพี่ชายเขา
เป็นคำใบ้ที่ดีมากครับ
อยู่ในวงการอะไรครับ
ก็ชอบออกกำลังครับเป็นนักกีฬาครับ
เราเจอกันบ่อยไหม
เคยเฉียดๆครับแต่ว่าไม่เคยเจอกันจริงๆครับแต่ว่าอยากเจอมานานแล้วนะครับ ลูกสาวที่บ้านชอบดูซีรีส์ของพี่เต้ครับ
ลูกสาวที่บ้าน แล้วแต่งงานยังไม่แต่งงานใช่ไหม
ไม่มีเมียไม่มีเมีย
แต่มีลูกสาว
ยืมข้างบ้านมา
ถ้าไปตึกแกรมมี่จะขึ้นไปชั้นอะไร
คือผมไม่ได้อยู่แกรมมี่นะครับแต่ว่า ผมเคยไป
เสียงต่ำจังเลยว่าเสียงนี้จริงปะเนี่ย
ฟังยากจังเลยวะ
ถ้าคนได้รู้จักเขานะคะเสียงเขาไม่ต่ำอย่างเดียวด้านเขาต่ำด้วย
พี่เตคิดว่าผมเป็นใครเหรอครับ
แบงค์ทิติป่ะไม่ใช่ ทำเป็นเงียบกันเลย
ยังไม่รู้เลยมันชื่ออะไร
ไหนลองเอาตัวมาแตะนิดนึงได้ไหมอยากรู้ว่าลำตัวเป็นยังไง
เรียกร้องอ่ะไอเด็กคนนี้มันเรียกร้องให้แตะมือเอามือ
เอามัน
เดี๋ยวผมช่วยห้ามแบบมองนะ นี่ครับ
อุ้ยอย่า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 
โอ้ยจับนิ้วโป้งด้วยอ่ะ
โอเค มือเป็นไง
หนาหนาเลยอ่ะ
ที่จับไม่ใช่มือนะคะหน้าเขาค่ะ
เอาเมื่อกี้ผมจับหน้าเหรอ
มีชื่อใครในใจบ้างตอนนี้ครับเต เฮ้ยเตมันอยากเอาชนะรู้เลย
รู้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะ
มีอะไรจะพูดไหมมีอะไรพูดมาหน่อยสิครับ
ไม่มีอะไรจะพูดไหม
เอาแล้วผมเหรอก็จะให้เขา
ไอเตไอบ้า
เขาเป็นคนอารมณ์ดีนะเตเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็เต้นดีมาก
เต้นดีด้วยเหรอ
อยากเห็นเขาเต้นอ่ะแม่
พี่ทั้งสองท่านเลยดูขออนุญาต
เต้นตามเขาเต้นตามเขา
ดนตรีมาเฮ้ย ไป เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีเฮ้ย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 
เฮ้ยเขาเต้นงี้
ทำไมสองคนนี้ดูมองแล้วดูฉงนนะทำไมอ่ะ
พี่เชื่อผมปะล่ะ
อ่ะบอกก่อนเราจะบอกเอง
พี่โยกเยก
หมายถึงเขาทำตัวโยกเยกหรือเขาชื่อโยกเยก
เขาชื่อโยกเยก
ที่เป็นตลกเสียงใหญ่ๆ
อ๋อ
เนี่ยพี่มองขึ้นไปบนกำแพงเห็นหัวเขาปะล่ะ ส่งไปส่งไปนะ
ผมให้ทุกคนบอกใบ้คนละหนึ่งประโยค
โอเค
เกี่ยวกับหลังกำแพงครับ
นักกีฬาตัวจริง
นักกีฬาตัวจริงครับ
ดารานักแสดงแน่นอน
สมปองครับ
พี่ตุ๊กกี้ครับ
พี่ตุ๊กกี้
โอ๊ยไหว้แล้ว
อะไรอะอะไรอะโอ้
ไม่ชอบให้คนไหว้อะ ขอโทษทีมงานขอโทษทุกคนนะคะขอโทษนะ
จ้า
ส้มตำอร่อย
ลูกครึ่งเป็นพระเอกที่มีซิงเกิลด้วย
ในนี้มีความจริงแต่บอกไม่ได้ว่าของใครดูหน้าเตดิหน้าเตคือแบบว่าไม่เหลืออะไรแล้วเพราะผมบอกชื่อเลยแล้วกัน
โอเคโอเค
พี่ก๊อตจีครับ
คุณเอ่ยชื่อเขาออกมาแล้วด้วยนิกกี้ณฉัตร
นิกกี้ณฉัตรครับซันครับ
พี่หมากปริน
โน้ตเชิญยิ้มครับ
อาโน้ตเชิญยิ้มครับพี่ตุ๊กกี้ครับ
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ครับพี่แช่มครับ
พี่มอสปฏิภาณ
พี่มอสปฏิภาณครับพี่ไทยครับ
หมากปีหมากปี
หมากปริน
มีด้วยเหรอหมากปริน
หมากปริน
คนบ้าอะไรชื่อหมากปริน
บอกชื่อมาแล้วครับเตต้องฟันธงแล้วนักร้องหลังกำแพงคือใคร
ผมมี2 choice ตอนเนี้ยแบงค์กับนิว
แบงค์ทิติ
ที่นิวทิติภูมิครับ
นิวทิติภูมิ
เพราะเสียงมันเสียงดูคล้ายนิวแต่ว่าตอนพูดจามันอันนี้มันดูไม่ค่อยใช่นิว
เขาแกล้งไง
เชื่อตอนร้องเพลงดีกว่าครับนิวทิติภูมิ
ฟันธงว่าหลังกำแพงคือนิวทิติภูมิมาดูว่าจะ win หรือจะ fail ครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
เฮ้ย
สู้ตาย
เรื่องราวจบลงด้วยดีอยู่ในนิยายเรื่องเก่าเรื่องจริงจบลงอย่างไรใครจะรู้ ก็ขึ้นชื่อว่าความรักความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักเพิ่งรู้ว่ารักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักเพิ่งรู้ว่ารักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย ใครจะบอกได้ว่าเราควรหยุดพักหรือไปต่ออย่าท้อถ้าเธอทำดีที่สุดแล้ว ที่ความรักนั้นจะเป็นของเธอความรักที่แท้จริง ไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักเพิ่งรู้รักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย ใครจะบอกได้ว่าเราควรหยุดพักหรือไปต่ออย่าท้อถ้าเธอทำดีที่สุดแล้ว คงมีสักวันที่ความรักนั้นจะเป็นของเธอ
โอ้
สวัสดีครับพัดครับสวัสดีครับอ้าวเต้ตรงนี้
สวัสดีครับ บอกแล้วคุณเซอร์ไพรส์แน่นอนมีพี่อยู่ใน
ไม่มี
ไม่คิดเลยเหรอ แล้วเป็นไงเปิดมาเป็นพัด
เฮ้ยช็อก
คำใบ้คืออะไร
คำใบ้คือสามหนุ่มสามมุม
ใช่ไหมล่ะ
บอยหน่องพัด
ครับ
แล้วมาริโออ๋อเล่นละครกับพี่
ครับถึงบอกมันตรง 100% เลย
พี่ตุ๊กกี้ไง
พี่พูดอะไรนะครับส้มตำอร่อย
ก็ร้านเขา
เขามีร้านส้มตำด้วยเหรอ
เจ๊แดง
อ๋อเจ๊แดงขอโทษครับ
ไม่รู้จริงๆหรือว่า
ไม่ถ้าบอกว่าหมูย่างเขาตอบถูกเลยก็เลยเอียงไปส้มตำ
ใช่
คอหมูย่างคือที่สุด
ที่สุดแล้ว
ไม่แต่นึกว่าแบบอยู่ใต้ฟ้าแกรมมี่ไงก็เลยเหมือนแบบไม่ได้คิดถึงพี่เลยอะไรเงี้ย
ไม่มีชื่อของพัดเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยไงคือเหมือนคิดแต่คนในแกรมมี่อย่างเดียวเลย ไม่ปกติเขาเป็นคนแบบนี่เขาเล่นสุภาพไงปกติเขาจะเป็นคนก้าวร้าวหมายถึงว่าเป็นคนค่อนข้างแข็งกร้าวไม่ใช่ก้าวร้าว
เบาๆก็คือถ้าผมเล่นเวนั้นคุณตอบได้เลย
ใช่อันนี้มันดู soft ใสเล็กๆ
เหมือนกันบ้านนี้เหมือนกันหมดเลย3คนนะคือจริงๆดูเป็นคนดีจริงเป็นคน โทษทีเจอกันอยู่แล้วป่ะครับรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นรุ่นพี่ในมหาลัย
ใช่ครับไม่ค่อยได้เจอกันเพราะเตเขางานยุ่งด้วยอะไรเงี้ยครับผมแต่จริงๆคือสนิทกันมา
อันนี้คือบอกเล่าหรือว่าตัดพอเพื่อ
อุ้ยตัดพอ
<laughs>
เขาจะได้รู้กันทั้งประเทศเลยไง รู้จักกันมา10 ปีได้แล้วมั้งครับ
สมัยเรียนมหาลัยเนี่ยนะฮะพอติดต่อว่าต้องมาร้องเพลงด้วยกันในรายการร้องข้ามกำแพงรับมาเลย
จริงๆเราก็เลยรับเลยแหละเพราะจริงๆเราดูรายการนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
แล้วก็พอยิ่งรู้ว่าเป็นเตอ่ะคือเราใจหนึ่งเราก็รู้สึกว่า อยากไปแกล้งเพราะเราค่อนข้างมั่นใจว่าเตทายไม่ถูก
อ๋อแล้วอีกอย่างคือไม่ค่อยได้ร้องเพลงกับพี่พัดด้วยก็เลยแบบนึกเสียงตอนร้องเพลงไม่ค่อยออก
พอดีว่าคนที่เขาต้องยืนตรงเนี้ย เขาติดโควิด
อันนี้เรื่องจริงเกินไป
แล้วกูจะด่ามึงด้วยว่าทำไมเลือกเพลงไม่คิดถึงคนที่เขาต้องร้องด้วย
เขาเลือกมาเพลงนี้
นี่คือร้องไม่ได้เลยโหเหนื่อยมาก
แสดงเรื่องจริง
ใช่คือเต้ผมเลือกเพลงอื่นที่ง่ายไปคนที่ติดโควิดเนี่ยไม่เลือกเลย
เลือกเพลงนี้มา
เราเลือกเพลงนี้แต่แบบเขาต้องเป็นนักร้องแน่เลยเครียดว่าโอ้โหเป็นนักร้องแน่เลย
คนนั้นไม่มาไอ้นี่มาแทนไอ้นี่ก็เครียด
เขาส่งเพลงมาให้
ฝากถึงคนที่ติดโควิดนะครับคุณทำให้ทุกคนเครียดตอนนี้
ให้พูดถึงพัดหน่อยครับไม่เจอกันมานานแล้ว
งง
ครับ
งงครับ
แล้วตอนนี้รู้เลยว่าเขินพอเวลาให้พูดดีๆถึงกันก็จะพูดไม่ได้
ใช่ใช่แล้วโดยความที่แบบมันเป็นพี่น้องกันผู้ชายด้วยกัน
เฟกแล้วกันนะพี่ดีใจที่พี่มาดีใจที่พี่มา
ดูไม่สนิทเลยวะ
นี่คุณสนิทกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่คิดว่าพี่จะมาก็แล้วก็เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ร้องเพลงก็ไม่คิดว่าเป็นพี่ร้องอะไรเงี้ย
จริงๆเตเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนคุณภาพคนหนึ่งจากที่เขาเป็นคนขี้อายที่ผมรู้จักอะไรเงี้ยวันนี้ทุกวันนี้เขาเป็นร้องเพลงเพราะแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าดีใจกับเขาครับผม
ก็เห็นเส้นทางของทั้งคู่นะครับโอเคให้ทั้งคู่ได้ฝากผลงานครับเอาเต้เชิญก่อนเลย
ครับผมก็เดี๋ยวจะมีนะครับเป็นคอนเสิร์ต fan meet นะครับวันปลายเดือนมิถุนายนนะครับ Polca The Journey ฝากด้วยนะครับ25 มิถุนายนครับผม
ครับผมสำหรับผมก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ on air นะครับทาง VTV ครับผม
เอา VTV ใช่ไหมครับก็จะ on air ในแอปพลิเคชันนี้โดยเฉพาะเลย
ครับใช่
นะครับไปติดตามกันได้ที่เหลือก็ใน Instagram โอเคไม่เป็นไรครับคู่ที่2ครับท้ายบิดถือว่า
ครับผม
fail